ก็สิ่งที่เกิดขึ้นคือผมคิดว่ามันยังเป็นปัญหาเรื่องความมั่นใจของนักลงทุนอยู่ว่ารัฐบาลเนี่ยจะสามารถขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้เติบโตตามเป้าหมายที่รัฐบาลต้องการได้ขึ้นอยู่กับรัฐบาลแล้วว่าจะสามารถสร้างความมั่นใจเรียกความมั่นใจกลับคืนมาได้ไหมซึ่งผมคิดว่าถ้าเกิดอธิบายให้ได้ชัดเจนแล้วก็ให้เริ่มพูดคุยถึงนโยบายระยะยาวด้วยวันนี้เราจะได้ยินแต่ระยะสั้นลดค่าครองชีพเร็วเลยทำหลายรอบแจกเงินพักหนี้
สวัสดีครับ ประชาชาติเวลเล่าเรื่องการลงทุนสัปดาห์นี้ จะมาร่วมไขคำตอบนะครับว่ารัฐบาลเริ่มงานแล้ว แต่ทำไมตลาดหุ้นไทยยังไม่ปรับตัวขึ้น พร้อมทั้งไปร่วมอัปเดต ภาพรวมเศรษฐกิจไทยช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีนี้ รวมถึงแรงคาดหวังจากนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจของภาครัฐ ว่าจะสามารถเรียกความเชื่อมั่น หรือสร้างความมั่นใจให้กับนักลงทุนต่างชาติได้มากน้อยแค่ไหน ซึ่งวันนี้มีโอกาสพิเศษได้ร่วมพูดคุยกับพี่ทอมไพบูลย์นลินทรางกูล CEO บริษัทหลักทรัพย์ทิสโก้จำกัด ในฐานะนายกสมาคมนักวิเคราะห์การลงทุน และกรรมการสภาธุรกิจตลาดทุนไทย ไปร่วมรับชมกันเลยครับ
ก็คือรัฐบาลใหม่เข้ามาแล้วประมาณเดือนหนึ่งแต่หุ้นต่ำกว่าตอนที่คุณเศรษฐาได้โหวตเป็นนายกและสิ่งที่เกิดขึ้นคือผมคิดว่ามันยังเป็นปัญหาเรื่องความมั่นใจของนักลงทุนอยู่ว่ารัฐบาลเนี่ยจะสามารถขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้เติบโตตามเป้าหมายที่รัฐบาลต้องการได้และความมั่นใจในที่นี้หมายถึงว่านักลงทุนอยากจะเห็นรายละเอียดนะครับโดยเฉพาะนโยบายหลักเลยการแจกเงินนะครับรายละเอียดก็ยังไม่มีนะครับอย่างวันนี้ก็เป็นที่ถกเถียงกันอยู่เงินจะมาจากไหนมันจะทำให้หนี้รัฐบาลเพิ่มไหมจนกว่าไอ้ความสงสัยเหล่านี้มันต้องหายไปอ่ะมันถึงจะทำให้ความมั่นใจกลับมาและข้อที่2รัฐบาลก็ต้องตอบให้ได้ด้วยว่าไอ้ 560,000 ล้านที่จะเอามาใช้เนี่ยแล้วมันจะไปเบียดบังงบประมาณด้านอื่นไหมแล้วถ้ามันไม่เบียดบังจริงๆเนี่ยจะบริหารจัดการมันยังไงให้มันไม่เบียดบังคือวันนี้เหมือนสังคมเขาบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมเพราะว่า มันไม่ได้มีเงินเพิ่มขึ้นมามันก็ต้องมาจากที่ใดที่หนึ่งทุกคนเห็นด้วยกับนโยบายนี้แต่ก็เข้าใจว่ารัฐบาลก็มีข้อจำกัดเพราะประกาศไปแล้วและอยากจะทำนะครับแต่ว่าเท่านี้เรียกความมั่นใจได้เลยเนี่ยถ้าเผื่อสามารถลดทอนลงมาหรือทยอยจ่ายแต่ก็เข้าใจรัฐบาลคงไม่ทำแล้วถ้ามันเลยจุดนั้นไปแล้วก็คงจะต้องอยู่ที่วิธีการบริหารจัดการงบประมาณของรัฐบาลแล้วว่าจะทำยังไงหนึ่งก็คือสร้างความมั่นใจได้และสองไม่ให้เกิดปัญหาสภาพคล่องในประเทศด้วยนะเพราะถ้ารัฐบาลจะต้องระดมทุนหรือเปล่าหรืออะไรยังไงในตราสารหนี้อะไรแบบนี้ก็ต้องมาดูกันอีกทีคือวันนี้ยังไม่เห็นรายละเอียดไงผมถึงบอกวันนี้ก็เลยมันเลยเป็นปัญหาและประกอบกับแน่นอนรัฐบาลก็โชคไม่ดีเข้ามาในช่วงที่ตลาดหุ้นโลกมันไม่ดีเพราะราคาน้ำมันขึ้นเพราะเฟดบอกยังไม่แน่ใจจะหยุดขึ้นดอกเบี้ยไหมอะไรเงี้ยแล้วก็ค่าเงินบาทก็อ่อนช่วงนี้พอดีก็ผสมสองอย่างขึ้นอยู่กับรัฐบาลแล้วว่าจะสามารถสร้างความมั่นใจเรียกความมั่นใจกลับคืนมาได้ไหมซึ่งผมคิดว่าถ้าเกิดอธิบายให้ได้ชัดเจนแล้วก็ให้เริ่มพูดคุยถึงนโยบายระยะยาวด้วยวันนี้เราจะได้ยินแต่ระยะสั้นลดค่าครองชีพเร็วเลยทำหลายรอบแจกเงินพักหนี้แต่ทั้งหมดนี้มันเป็นค่าใช้จ่ายหมดเลยอยากจะมองถึงว่าเอ้ยแล้วมันจะไปยังไงต่อ ผมคิดว่าแนวโน้มเศรษฐกิจไทยเนี่ยไม่น่าที่จะกระเตื้องมากนะในไตรมาสที่4โอเครัฐบาลก็เริ่มมีการทำลดค่าครองชีพอะไรพวกนี้ซึ่งก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับแล้วก็ลดค่าใช้จ่ายหลายๆอย่างให้กับภาคทั้งภาคธุรกิจแล้วก็ภาคครัวเรือนด้วยก็น่าที่จะทำให้กำลังซื้อมันกลับมาส่วนหนึ่งแล้วก็ทำให้ภาคธุรกิจก็อาจจะมีกำไรดีขึ้นนะครับแต่ผมคิดว่าไตรมาสที่4เราก็ยังมีข้อจำกัดเรื่องงบประมาณอยู่ฉะนั้นมันก็คงยังผ่านรัฐสภาไม่ทันแล้วก็นโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจหลักๆก็คงยังไม่ได้มาจนปีหน้าแล้วโดยเฉพาะนโยบายใหญ่สุดของรัฐบาล 10,000 บาทดิจิทัลเนี่ยแล้วเขาอยากจะใช้บล็อกเชนอันนั้นก็ต้องใช้เวลาอีกในการที่จะทำระบบบล็อกเชนขึ้นมาให้มันรองรับการใช้งานของคน50ล้านคนมันก็ไม่ง่ายจะต้องมีความรวดเร็วด้วยฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมคิดว่าไตรมาสที่4ก็คงไม่ได้เติบโตมาก ส่วนตลาดหุ้นเองเนี่ยตลาดหุ้นมันจะดีอย่างนิดนึงคือมันจะเป็นการมองไปข้างหน้าถ้าเผื่อในไตรมาสที่4รัฐบาลมีความชัดเจนมากขึ้นในแผนการต่างๆคือวันนี้ต้องยอมรับมีนโยบายแต่จากนี้ไปมันก็ต้องดูแผน execution อย่างเช่นวันนี้ถ้าเราไปดูการคาดการณ์นักวิเคราะห์นักเศรษฐศาสตร์ยังไม่ได้ใส่ไอ้ 10,000 บาทนี้เข้าไปในการวิเคราะห์จะเห็นว่าปีหน้าเนี่ยคนก็ยังมองว่าเศรษฐกิจโต 3% กว่าๆซึ่งจริงๆถ้าใส่อันนี้เข้าไปเนี่ยไอ้นี่ลำพังมัน 500,000 กว่าล้านนี่มันก็ 3% ของ GDP แล้วฉะนั้นเนี่ยถ้าทำหมดเลยภายใน6เดือนมันก็ต้องอัดขึ้นไปได้อีก 3% คือถ้ามองง่ายๆนะยังไม่ต้องหมุนอะไรเลยนะแสดงว่านักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ก็ยังไม่ได้ใส่เข้าไปถ้าถามว่าทำยังไม่ใส่เข้าไปก็อาจจะยังไม่มีความมั่นใจระดับหนึ่งนะครับว่าจะทำได้ไหมทำได้ยังไงทำเมื่อไหร่เงินมาจากไหนคือวันนี้รัฐบาลยังตอบไม่ได้ไม่ชัดมันก็สะท้อนกลับมาที่ตลาดหุ้นที่เราเห็นในตอนนี้ในช่วงเวลานี้ว่าก็ยังไม่ได้ตอบรับอะไรเลยผมจำได้วันที่คุณเศรษฐาได้รับเลือกเป็นนายกเนี่ย 1,525 จุดวันนี้มันจะหลุด 1,500 อยู่แล้วมันตื่นเต้นแป๊บเดียวซึ่งก็แปลกนะเพราะทุกครั้งเนี่ยเวลาเราได้รัฐบาลใหม่และโดยเฉพาะรัฐบาลที่เข้ามาพร้อมนโยบายเยอะแยะเลยเนี่ยปกติมันต้องสร้างความมั่นใจได้ไงวันนี้ก็ยังมีปัญหาเรื่องการสร้างความมั่นใจเพราะตลาดหุ้นเนี่ยขึ้นอยู่กับความมั่นใจเพราะถ้าเขามั่นใจปุ๊บเขาก็เชื่อว่าอีก6เดือน12เดือนเนี่ยเศรษฐกิจจะดีขึ้นนะครับแล้วก็จะมีเม็ดเงินอะไรต่างๆเข้ามาแต่วันนี้โจทย์หลักของรัฐบาลเลยต้องสร้างความมั่นใจให้ได้กับฝั่งของนักลงทุนว่าสิ่งที่พูดมาเนี่ยทำได้จริงและข้อที่2คือที่ทุกคนเป็นห่วงมันไม่ใช่แค่เรื่องว่าทำได้จริงไม่จริงด้วยมันแค่ว่างบประมาณบ้านเราก็มีจำกัดเงินกู้รัฐบาลก็ 60% GDP แน่นอนการใช้เงินเยอะแยะไปหมดอย่างนี้เนี่ยอาจจะมีใช้วันนี้แต่ว่าวันหน้ามันก็ต้องไปเอางบส่วนอื่นมาอยู่ดีเพราะหนี้มันเต็มเพดานแล้วถึงแม้เราบอกมันยังขยับได้อีกแหละเพดานแต่มันก็ไม่อยู่ในวิสัยที่ควรจะทำเท่านั้นเองก็มันก็จะนำมาสู่ปัญหาเรื่องวินัยการคลังนำมาสู่ปัญหาหลายๆเรื่องแล้วตลาดบ้านเราเนี่ยมันจะรองรับได้ขนาดนั้นไหมในแง่การระดมทุนของฝั่งรัฐบาลเองด้วย เห็นว่าช่วงนี้บอนด์ยิวเนี่ยก็ขยับกันล่วงหน้าอีกแล้วฉะนั้นพวกนี้ทั้งหมดเนี่ยผมคิดว่าเป็นเพราะมันยังไม่มีความชัดเจน มันเลยยังสร้างความมั่นใจไม่ได้ ฉะนั้นถ้าเป็นทีมรัฐบาลก็ต้องรีบออกมาสร้างความชัดเจน กับตลาดว่ายังไงมันจะมายังไง financing จะมาจากตรงไหนแล้วมันจะไม่กระทบกระเทือนเพราะอะไรอยากให้พูดแบบตรงไปตรงมานะครับคือเดี๋ยวนี้เนี่ยผมคิดว่านักวิเคราะห์มันเยอะ นักเศรษฐศาสตร์ก็เยอะเขาก็สามารถจับเรียบเรียงได้หมดแหละว่าสุดท้ายมันก็จำเป็นที่จะต้องใช้เงินตรงนี้อย่างที่เขาบอกมันไม่ได้อยู่ดีก็โผล่มาได้ไงฉะนั้นเนี่ยถ้ามันเพิ่มขึ้นมาในขนาดนี้แล้วบอกไม่ไปลดงบประมาณด้านอื่นเลยเนี่ยแน่นอนหนี้มันก็ต้องเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยความยั่งยืนการขึ้นของหุ้นไงคือไอ้ขึ้นนี่ผมไม่กลัวนะผมว่ามันขึ้นได้แน่ๆปีหน้าเนี่ยเพราะว่าใส่เงินเข้ามาขนาดนี้เพียงแต่ว่ากลัวมันเหมือนเดิมไงขึ้นเสร็จพอหมดสตอรี่หมดเงินมันก็ลงมาใหม่เราไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นแล้วไม่งั้นมันก็ติดกับดักประเทศชาติเราติดกับดักรายได้ปานกลางหุ้นก็ติดกับดัก 1,500 จุดเนี่ยมันไม่ยอมหลุดไปจากตรงนี้ทำยังไงให้มันหลุดกับดัก 1,600 อะไรเนี่ยอยู่ตรงนี้มานานเกินแล้ว ผมเชื่อว่าตลาดทุนมันสามารถสร้างความมั่นใจได้ให้กับคนทั่วไปได้ด้วยนะพอคนเห็นหุ้นขึ้นอะไรก็รู้สึกมันก็ดีนะมูดมันก็ดีทุกอย่างมันก็ดีตรงนี้ผมคิดว่ามันก็ต้องแวะมาดูกันหน่อยว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงวันนี้จริงๆนะถ้าผมเป็นรัฐบาลเนี่ยผมต้องให้ความสำคัญกับตลาดทุนมากขึ้นเลยแล้วผมเชื่อว่าถ้าเกิดตลาดหุ้นมันดีมันเป็นกระจกอย่างหนึ่งนะสะท้อนเพราะที่ผ่านมาก็ชัดเจนว่ามันก็สะท้อนมาเนี่ย10 ปีที่มันไม่ได้ไปไหนเนี่ยในแง่ของการเติบโตเศรษฐกิจบ้านเราเนี่ยมันก็ช้าเกือบจะที่สุดในอาเซียนนะเพราะวันนี้สภาพคล่องในตลาดทุนบ้านเราเองมันแห้งไปเยอะเลยเพราะคนไทยก็อาจจะหมดกำลังละหนึ่งรายย่อยก็รู้สึกท้อแล้วมั้งมันไม่ขึ้นสักทีไปลงที่อื่นดีกว่า2นักลงทุนสถาบันก็ไม่มีกระสุนพอเพราะว่าไม่มีไอ้ LTF ที่เคยมีนะครับ LTF สมัยก่อนเข้ามาปีหนึ่ง 5-6 หมื่นล้านเข้ามาหุ้น 100% เลยตอนนี้ไปดู SSF ไม่ถึงหมื่นล้านตั้งแต่ละปีเข้ามาแล้วไม่ใช่หุ้นหมดด้วยนะผสมได้หลายแบบมันก็เลยไม่ตอบโจทย์ตรงนี้ก็เลยทำให้นักลงทุนสถาบันเราแทนที่จะมีกำลังที่จะมาช่วยขับเคลื่อนตลาดก็ไม่มีละมันอ่อนแอลงไปเรื่อยๆไม่มีทั้ง demand ในประเทศทั้งนอกประเทศก็ยังไม่อยากเข้ามาการจะดึงเม็ดเงินต่างชาติมาเนี่ยถามว่ารัฐบาลรู้วิธีไหมเม็ดเงินระยะยาวนะไม่ได้พูดถึงเม็ดเงินระยะสั้นเม็ดเงินระยะสั้นต่างชาติมันเต็มตลาดไปหมดแล้วตอนนี้มันเยอะเกินไปเราอยากได้เม็ดเงินระยะยาวแต่ถ้าไม่มีระยะยาวมาระยะสั้นก็ยังดีกว่าไม่มีถ้าเกิดนายกคิดแนวจะใช้ตลาดทุนเป็นตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจมีอะไรให้ทำเยอะแต่อย่าไปคิดว่าตลาดทุนเป็นของคนรวยเพราะว่ามันคือแหล่งระดมทุนไงตบมือสองข้างนะมันต้องมาทั้งผู้ลงทุนและผู้ระดมทุนนะไม่ใช่บอกอยากจะบิ้วให้เป็นแหล่งระดมทุนระดับใหญ่สุดของประเทศแต่ว่าไม่ดูแลนักลงทุนเลยคือต้องมองให้มันครบมิติไงอย่ามองฝั่งใดฝั่งหนึ่ง
กลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับ ฝากติดตามรายการประชาชาติเวลธ์เล่าเรื่องการลงทุนได้ทุกวันจันทร์เวลา 2 ทุ่ม ทาง Facebook YouTube และ TikTok ของประชาชาติธุรกิจ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ